สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับอ้วนช่างเถอะเหมือนเดิมนะครับ วันนี้อ้วนช่างเถอะก็จะพา FC ผู้สนใจงานช่าง มาแก้ปัญหารถ เลี้ยวซ้ายดังเลี้ยวขวาก็ดังนะครับ รถยนต์ปัจจุบันนี้ก็จะขับเคลื่อนล้อหน้าเป็นส่วนใหญ่นะครับ เพราะฉะนั้น รถยนต์เนี่ย ถ้าใช้กันไปนานๆนะครับ ก็จะทำให้ เลี้ยวซ้ายดังเลี้ยวขวาดังเนี่ยเกิดขึ้นได้แน่นอนครับ แต่ว่าเรามีวิธีนะครับที่จะป้องกัน ไม่ให้รถของท่านเนี่ยเลี้ยวซ้ายดังเลี้ยวขวาดังเนี่ย ได้เร็วขึ้นนะครับ เราก็จะยืดอายุการใช้งานของมันเนี่ยให้มันยาวกว่านี้ขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปดูเลยนะครับ วิธีการแก้ปัญหาของมันเราจะต้องทำอย่างไรนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ
ครับหลังจากที่เรารื้อถอดล้อออกมาแล้วนะครับ เราก็จะมองเห็นแล้วนะครับ ว่ายางหุ้มเพลาตัวนี้ มันขาดนะครับ นี่นะครับยางหุ้มเพลาตัวนี้มันขาด เพราะฉะนั้นเวลาเรา จะถอดเปลี่ยนนะครับ เราจะต้องถอดเพลาตัวนี้ออกมานะครับ ลักษณะการถอดเพลาก็ไม่ได้ยุ่งยากนะครับ
ปัญหาของรถเลี้ยวซ้ายแล้วก็ดังเลี้ยวขวาแล้วก็ดังนะครับ สาเหตุของมันก็มาจากที่ตัวเพลาตัวนี้แหละครับเพลาขับตัว นี้แหละครับ ไม่ว่าจะเป็นข้างซ้ายหรือข้างขวานะครับ ถ้าหากว่ายางหุ้มเพลาตัวนี้ถ้าเกิดมันขาดแล้วนะครับ มันจะทำให้ไอ้เม็ดทรายพวกนี้เข้าไปปะปนกับจระบีที่อยู่ในหัวเพลานี่นะครับ แล้วก็จะทำให้มันไปบด ทำให้ลูกปืนทำให้ หัวเพลาสึกก่อน แล้วก็ทำให้หัวเพลาตัวเนี้ยหลวมนะครับ แล้วก็ จะทำให้เสียงดังได้ขณะเลี้ยวซ้ายหรือเลี้ยวขวานะครับ ก็สาเหตุหลักๆก็มาจาก ตัวหัวเพลานี่แหละครับ ที่ทำให้ เวลาเลี้ยวแล้วมันเสียงดังนะครับ วิธีแก้ไขนะครับ เราต้องพยายามนะครับว่า อย่างน้อยเนี่ยครับ1 เดือนหรือ 1 อาทิตย์หนึ่งเนี่ยเราต้องพยายามก้มดูนะครับ ใต้ท้องขึ้นแม่แรงดูนะครับ ใต้ท้องเนี่ยว่า ยางหุ้มเพลาตัวเนี้ย มันมีการฉีกขาดหรือเปล่านะครับ ถ้าหากว่ามันมีการฉีกขาดเนี่ยเราต้องรีบเปลี่ยนนะครับ เพราะว่าการเปลี่ยนยางหุ้มเพลาไว ก็ทำให้อายุการใช้งานของเพลาของเราเนี่ยยืดอายุการใช้งานไปได้อีกนะครับ หัวเพลาที่มัน เสียงดังและมันสึกก่อนก็เนื่องมาจากหัวเพลานี่แหละครับ เมื่อเราเห็นยางหุ้มเพลาฉีกขาดนะครับ เราต้องรีบเปลี่ยนทันทีเลยนะครับ
ก่อนที่เราจะถอดเนี่ยนะครับ เราต้องล็อกตัวนี้ไว้ก่อนนะครับ เสียบเข้าไปอย่างนี้นะครับ ครับหลังจากถอดตัวนี้ออกปุ๊บ เราต้องถอดน็อต2ตัวนี้นะครับ มันใช้เบอร์21นะครับ กิ๊บข้างในนะครับ นี่นะครับเราต้องถอดออกมาแค่นี้นะครับถอดมาแค่นี้ตัวหัวเพลาไม่ต้องถอดนะครับถ้าเราถอดตัวหัวเพลามาด้วยเนี่ยมันจะทำให้ เราต้องไป เปลี่ยนน้ำมันกลมน้ำมันเกียร์อีกยุ่งยากนะครับเพราะฉะนั้นถอดมาแค่นี้นะครับ ครับขั้นตอนของมันก็คือเราจะต้องเปลี่ยน ยางหุ้มเพลาตัวนี้นะครับ ที่มันแตกขาดนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเราจะถอดออกทางนี้ไม่ได้นะครับหัวเพลามันแกะไม่ได้ไม่เหมือนสมัยก่อน เพราะฉะนั้นเราต้องถอดยางหุ้มเพลานี้ออกมาทางนี้ เพราะฉะนั้นเราต้องถอดลูกปืนตัวนี้แล้วก็ยางหุ้มเพลาตัวนี้ ถอดตัวนี้ออกมาแล้วก็เอายางตัวนี้ออกมานะครับ ขั้นตอนนะครับตัวนี้มันมีกิ๊บอยู่นะครับเดี๋ยวเราต้องถอดกิ๊บตัวนี้ออกนะฮะ นี่นะครับกิ๊บถอดออกแล้ว หลังจากที่เราถอดกิ๊บออกเดี๋ยวต้องเอาลูกปืนตัวนี้ออกนะครับ ครับหลังจากที่เราได้ถอดยางตัวนี้ออกไปแล้วนะครับ ทีนี้ยางตัวนี้เราซื้อมาใหม่นะครับเราก็จะใส่เข้าไป ถอดออกแบบไหนก็ใส่เข้าไปอย่างเดิมนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับเดี๋ยวเราใส่เข้าไป นี่นะครับพอใส่เข้าไปอย่างนี้ เราจะให้มันแน่นเราก็ต้อง ตัวนี้นะครับ อย่างนี้นะครับ กดเข้าไป แล้วก็หมุนนะครับ ตัวนี้เราก็ไม่ต้อง ตึงมากจนเกินไปถ้าตึงมากเดี๋ยวมันจะขาดง่ายนะครับ ยี่ที่ยาวก็ตัดออก โอเคนะครับ หลังจากที่เราใส่ตัวนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วทีนี้เราก็จะเอาจระบีใส่นะครับ หลังจากที่เราใส่จระบีเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราก็จะรัด ลักษณะก็จะเหมือนเดิมนะครับ กดตัวนี้ไว้ นี่ก็เหมือนเดิมครับ จากนั้นก็เอาตัวนี้ ใส่เข้าไปเหมือนเดิมนะครับ หลังจากที่ใส่ยางตัวนี้เสร็จแล้วก็ใส่ลูกปืนเข้าไปเหมือนเดิมนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับกิ๊บ ล็อกตัวนี้นะครับ ลืมไม่ได้ ต้องให้เข้าล็อกเหมือนเดิมนะครับ ครับ หลังจากที่เราใส่ยางหุ้มเพลา เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็จะใส่กลับเข้าไปเหมือนเดิมนะครับไอตัวนี้ หัวเพลาเราไม่ถอดออกนะครับเพราะถ้าเราถอดหัวเพลาออกมาปุ๊บเนี่ย เราจะต้องไปเปลี่ยนน้ำมันเกียร์ด้วยเพราะฉะนั้นเราถอดออกมาแค่นี้ เพื่อที่จะไม่ต้องเปลี่ยนน้ำมันเกียร์นะครับ เดี๋ยวตัวนี้เราต้องใส่จระบีเข้าไปหน่อย ครับหลังจากนั้นเสร็จแล้วก็อย่าลืมนะครับขันน็อตหัวเพลาด้วยนะครับ
หลังจากขันน็อตหัวเพลาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็ต้องไปยึด หัวเพลาด้านในนะครับหลังจากที่ยึดหัวเพลาด้านในก็ถือว่าเสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับ คลิปนี้ก็ขอยุติไว้เพียงแค่นี้นะครับอย่าลืมนะครับกดแชร์กด Subscribe กดติดตามอ้วนช่างเถอะด้วยนะครับ เดี๋ยวอ้วนช่างเถอะจะมีคลิปใหม่ๆ มาให้กับ FC ได้ติดตาม ศึกษาไปด้วยกันนะครับอย่าลืมนะครับกดแชร์กด Subscribe อ้วนช่างเถอะด้วยนะครับปูนปูน